เราก็มาอยู่กับรายการอย่าท้า อี พี ที่
เก้า
อี พี ที่
เก้า
เอ๊ะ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 
กูอยากเอาชนะมึงแต่ว่าเห็นเป็นผู้ชายไงกูก็ต้องยอมผู้ชายปะ
โอ้
อร่อย
อร่อยไปตรงให้ ตรงให้
รายการนี้คือรายการที่สุ่มจับคนในออฟฟิศเข้ามาร่วมการแข่งขันชิงรางวัลและกระชับความสัมพันธ์อันดีงามดีงามให้แก่คนในออฟฟิศ โดยรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชมทุกท่าน ขออภัยหากมีคำหรือพฤติกรรมที่ไม่สุภาพสู้ๆนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเราก็มาอยู่กับรายการอย่าท้า อี พี ที่
เก้า
อี พี ที่
เก้า
อี พี ที่
เก้า
เย้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะที่วันนี้เราแบบแปลกตาแปลกที่แปลกสถานที่เพราะว่าเราจะกำลังพาเราออฟฟิศซินโดรมไปไหนคะไปออกกำลังกายกันค่ะ
ไปเลย
อืม
แต่ในระหว่างที่เดินทางนะคะ
ยังไงคะ
เราก็จะต้องมีแบบเกมให้เล่นแบบกรุบกริบกรุบกริ
อืมก็ว่าไป
บเกมอะไรเอ่ย
เกมอะไรคะ
เกมอะไรดี
เกมอะไรคะ
เกมอะไรเอ่ย
เราอยากเล่นอะไรดี
เราอยากเล่นอะไรดี
เราจะเล่นเกมคำต้องห้ามกันบนรถค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องแบบมารู้จักกติกาอันแสนแบบสนุกสุขสันต์
ยังไง อ่า โอเค
กันก่อนค่
จัดไป
จัดไป
ะ
Oh my god
เป็นยังไงบ้างล่ะคะกติกาอันแสนสนุกสุขสันต์ของเรา
แค่ได้ฟังกติกาก็รู้สึกว่าอยากจะลุกแล้วก็
ทำไมคะ
ลุก
ออก
<laughs>
มันจะไม่ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเรามาแนะนำผู้เข้าร่วมแข่งขันใช่ไหมจัดไปค่ะคนแรกค่ะ
โอเค โอเค สวัสดีค่ะปานะคะอยู่ตำแหน่งครีเอทีฟจ้า
ผมเบสนะครับ editor ครับ
อ่า
ผู้ชายเก่ง
<laughs> ส่วนผมบอลครีเอทีฟครับ
เย้
และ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 
และ
และและและ
ลืมไม่ได้
อะไรคะ ลืมไม่ได้ใครคะ
ลืมไม่ได้คนหนึ่ง
ยังไง
คนที่สวยที่สุดน้องจุ๊บค่ะเรียกสั้นๆว่ารักนะจุ๊บๆก็ได้ค่ะ
นี่รักนะจุ๊บๆซะด้วยอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
มามา มาเริ่มเกมที่แสนสนุกสุขสันต์ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคงั้นเริ่มเลยไหมเพื่อมันเป็นการเสียนาฬิกา
เริ่มเลย
เฮ้ย
เวลา
ถูกแล้วเว้ย
เฮ้ย
มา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 เริ่มได้ค่ะคุณเท่
เบิกอุปกรณ์ค่ะเซส
อันดับ อันดับแรกเลยเราต้องแบบ
ไป เล ย
สวมหัวกันก่อน
ลองเลยเอา
โอ้ยคุณพี่มันเป็นแบบ
ปอกคอ
คอไปแล้
เป็นปอกคองั้นเบิก
ว มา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 
งั้นเบิกคำมาก่อนไหมเบิกคำมาก่อน
เบิกคำค่ะขอเบิกคำดิฉันจะแบบมงลง
โอเค โอเค
เราจะไม่แพ้เด็ดขาดด้วยเกตของ
ว่า
production เฮ้
ผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านแห่งกราฟิกผมจะไม่ยอมแพ้หรอกนะเพื่อนๆของผมคือความภาคภูมิใจใครจะไปยอมกัน
งั้นเริ่มเล
เริ่มเล
ย
ย
เอาตายเลยปะล่ะ
ขอแค่มึงแค่มึงไม่ตายก็พอเพราะว่ามึงต้อง
<laughs>
ลุกขึ้นมาเล่นอีกนะ
พี่ปานเพราะอะไรพี่ถึงมาอยู่ในรถวันนี้
ใช่ เพราะอะไรคะ
มาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำ
อะไรที่นี่
ไม่เกี่ยวเลย
อะไรที่นี่
ร้องไม่เป็น
ตายแล้ว ตายแล้วเราไม่เป็น <laughs> เราไม่เป็นตายแล้ว
นาย
ฆ่าฆ่าตัวเองแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
Editor ต้องแบบว่าภาคภูมิใจในตัวนาย
เรียบร้อย
ว่ายังไม่ได้โชว์ skill กันแบบชาญฉลาดของเราเลยว่าไป
ว่าไป
ว่าไป
ว่าไป คุณจุ๊บเมื่อเมื่อเช้าคุณกินอะไรมา
อ่าขนมปังค่ะ
อ่า
ขนมปังอะไร
อ่า whole wheat
แล้วแต่ละวันมึงกินข้าวยังไงวะแบบกินกี่มื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าทำไมมีแต่คนลุมกลัว
อ่ะแต่มึงกินข้าวมึงกินข้าวกี่มื้อมึงกินข้าวกี่มื้อ
อ่า day
คนระวังตัวเลย
day and night มึงลุมกู คนเดียวอะทำไมมึงลุมกูสองคน
อ่ะลุงผมบ้าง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 
แล้วยังไงอ่ะ
เอ่อแล้วยังไงอะ
แล้วยังไงไปยังไงอ่ะ
ไปยังไงอะ
อ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ลุงผมบ้าง
ยังไง
ยังไงอะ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 
ยังไง
เอาดิ
เอาหรือว่า
เอาเดี๋ยว แพ้แท้
เขาว่าหรือ
แพ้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 
เพราะว่าอะไรคนเราถึงสวยคะ
ตอนไหนตอนไหน
ตอนกลางคืน
และตอนไหนอีก
กูสวยตลอดเวลา
ตอนกลางคืนตอนไหนอีก
ตลอดเวลา
ตอนไหนอีก
ตอนที่ผัวมาหา
เออพอมาหามาหาตอนไหน
ตอนกลางคืน
มันรู้
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยสองคน
อย่าง yellow
โลอะไรนะ
อย่าง yellow
สีเหลือง
อย่าง morning
อย่างอ่ะ
morning ไง
morning
เออ
เช้าตรู่
เรียบร้อย โอเค
นักเรียนทุกคนนะคะเนี่ยคือศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้ Yellow สีเหลือง
ทำไมคะ เพราะว่า
Morning ตอนเช้าแล้วเจอกันกลางคืน
เฮ้ ย
งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันก่อนค่ะมาดูคะแนนกันเลยค่ะ
สรุปผลคะแนนในรอบที่ หนึ่ง ปานทำคะแนนได้ก่อน หนึ่ง คะแนนและคนอื่นๆยังเป็นศูนย์คะแนนเหมือนเดิม
ก็อย่างที่กติกาบอกไว้เนาะคนแพ้มันก็ต้องดูแลตัวเองแต่นี่ไม่ดูแลตัวเองค่ะเพราะเรามีบทลงโทษ รับกันไปเลย
อืม
เฮียกูได้เลือกไหม
อืม
เออก็ของอ่ะ
ทีละคนทีละคนทีละคนให้เอาคุณจุ๊บก่อน
เผ็ดเวอร์ แซ่บไม่ไหว
อุ้ยอุ้ย
ไม่อยากแพ้
ข้อมือพลิกข้อมือพลิก What the fuck หืม
อร่อย อร่อย
หืม
เผ็ด มาเริ่มกันเลยรอบต่อไปรอบ่นี้ฉันจะแบบระวังตัวเพราะฉันจะไม่ยอม
เริ ม ละ
ใครอีกราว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 แม่งเผ็ดเว้ย
ระแวง จริงปะ
จริง
แค่เผ็ดหรอ
เมื่อกี้มึงอะเกือบไปแล้วหรอ
หรอ
เออก็แค่เกือบอะมึงต้องลองแบบสักรอบหนึ่งจะแบบ
โอ้โห พี่เบส
ซาซานแสบตวง
ฮะเพราะอะไรวะพี่
ทำไมอ่ะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ มามารอบที่แล้วก็คนแรกรอบนี้ก็คนแรกเรียนหนึ่งไม่พึ่งใคร
นี่คนแรกอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว
ใคร ใครใคร
เขาชอบกินพริกหรือเปล่าลองถามดู
เออพี่ชอบกินพริกหรือเปล่า
ชอบกินอะไรเผ็ดๆก็ไม่บอกจะได้เป็นพริกค่ะ
ถามมาดูถามมาดูถามมาดูคำถาม มาดูคำบนหนวดตัวเอง
ถ้าแบบคนเรากำลังจะตกเหวอ่ะมันคือแบบจังหวะเขาเรียกว่าอะไร
อร่อย
อร่อยไปตรงที่ ตรงที่
เฮ้ยเกมนี้เกมไวอ่ะ
โอ๊ย
พี่ถามบอลได้ไหมบอลมีแฟนหรือยัง
เอ้ยรู้แล้วนะ
เอ
รู้แล้วนะ
แล้วทำไม
อ
no
โนอะไร
คำว่า no ภาษาไทย
บอกไม่ได้หรอ
นิดนึงเออก็เซฟมาเลย
อะไรไม่
บอกไม่ได้หรอ
บอกไม่ได้ได้ได้
ไม่ตาย
แม่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาว่า อ๋อเขาว่าบอก
คำว่าอะไร
ว้าว
อ่าได้เก่งใช่ไหม
โอเคค่ะมงต้องลงแล้วนะคะสถานีต่อไป สถานีต่อไป
สถานีนะคะ
อ ร่อย ขาดขาดมันขาดอร่อย
อร่อย
สรุปผลรอบที่สอง ปานทำคะแนนเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนนและคนอื่นๆยังคงเป็นศูนย์คะแนนเหมือนเดิม
ไม่อยากจะบอกเลยว่าวันนี้แบบแบบมงมันลงอ่ะไม่ต้องพึ่งใครเลยก็อย่างที่บอกอะเนาะกติกามันก็ต้องมีคนแพ้คนแพ้มันต้องโดนเลยมันก็ต้องโดนลงโทษแบบจริงๆรอบนี้จิ๊บจิ๊บอะเนาะไม่มีอะไรมากก็แค่เผ็ดเหมือนเดิม
อืม ก็แค่กินพริกเหมือนเดิมก็คือน้ำตากลัวไหลถึงแล้วล่ะค่ะ
ก็เริ่มเลยไหมล่ะแต่ว่าฉันชนะฉันก็มีสิทธิ์เลือก คอมันแห้งอ่ะขอแบบว่า
อืม อืม
น้ำอะไรสักหน่อยที่แบบเข้ากับคนแบบน่ารักคิ้วๆอัน
ปะโถ
ขอน้ำอารมณ์หน่อยค่ะ
ได้เลย
มันเล็กนะคะ
น้ำอารมณ์ใส่ไป เริ่มเลยไปคนแรกกินพริกไป ขอท่าเยอะๆหน่อยจ้า
เยอะอีกเยอะอีกบดไปบดไป
ตึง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 เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยจะหลุดอีก
กินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กูจะอ้วก
เผ็ดเผ็ดเวอร์
เผ็ดเหรอ
เออ
กินน้ำปะ
เผ็ดอ่ะ
กินน้ำปะ
มันก็สีแดงเหมือนกันเราก็กินได้ปะ ก็ไม่อยากจะแปลกกันเลย
โอ้ my god
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เออเมื่อเช้าเดินทางมายังไง
ไหน
ไหนอย่างไหนไหนไหนอย่างหัว
อ้า โอ้ยพี่ป่าแม่งร้ายว่ะ
เกมไรยังไงไรยังไง
ร้ายอะไรคะ
เบสเบสต้องพูดบ้างละเบส
เราเป็นคนร้ายๆไหมคะ
เราเป็นคนร้ายปะ
นี่นี่เราจะไปไหนนะอะไรไปครีเอทีฟไม่รู้ได้ไง
เออ
โอ้โหช้าบอล
เจ็บมากเลยอะคำเนี้ย
จะไปไหน
จะไปเที่ยว
จะไปไหน
ไป ไป
อ๋อไปเหรอ
ไป ไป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 
แม่งเอ้ยกูนึกว่านั่ง
เบสมึงต้องพูดกับกูบ้าง
เมื่อเช้าเมื่อเช้ามึงมายังไง
เอ
แต่
อ
ยังไง
มายังไง
ยังไง
เมื่อเช้ามายังไง
ยานพาหนะอะแบบยานพาหนะ
จริงๆขึ้นเครื่องบินมาเพราะว่าให้อ่าคนขับรถส่วน
เอ้ย
อ๋ออ๋อ
ตัวคนขับรถส่วนตัวเอาไม่ใช่
เรียบร้อย
คำว่าอะไรอ่ะ
ขี้โม้เราอะเราเป็นขี้โม้
ก็อยู่ก็เถอะไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วอ่ะ
บนฟ้าก็ดี
เย่
กูอ่ะอยากเอาชนะมึงแต่ว่าเห็นเป็นผู้ชายไงกูก็ต้องยอมผู้ชายปะ
โอ้ ผู้ชายผู้ชายอะเนาะ
ผู้ชายก็ต้องผ่านโดดปะ
รอบที่สามเบสทำคะแนนได้อีกหนึ่งคะแนนปานยังคงคะแนนอยู่ที่สองคะแนนเหมือนเดิมและบอลจุ๊บยังศูนย์คะแนนเหมือนเดิม
หลังจากที่ผมแพ้มาสองราวและนี่คือการแก้แค้นของผมครับสำหรับคนแพ้เหมือนเดิม
กินน้ำ
กินน้ำ
กินพริก
อ๋อ
เออ
หด
และแน่นอนสำหรับผู้ชนะผมก็ได้กินน้ำสบายๆนะครับ
เงียบเลย โอเค อะไรนะมึงจะไปไหนนะวันเนี้ย
กิน
เออเออมันเป็นยังไง
เขียวเขียวเขียว
มันเป็นยังไง เอ้ย
เฮ้ย
คุณจะแอบดิ
เพชรอะ เพชร
เออตรงเดียวด้วย
มันทางตรงอ่ะเขาโคเลยอ่ะ เห็นไหม
เออ
อร่อย
พี่แอนพี่แม่งไม่ให้ผมถือ โอเค
และรอบสุดท้ายของเรารอบที่สี่เป็นรอบตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะของเกมเกมนี้ครับผม
ทำจริงจุ๊บไม่เผ็ดเลยเหรอ
เฮ็ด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 
ตา
ไป เอา เอา
เอ้า
พี่ผมมีวิธีนะ
นายอยากเหรอ
พี่อยากชนะป่ะเกมเนี้ย
อะไร
เอ๊ะ
มาละแวงมาละแวง
ไม่
ระวังตัว
ผมจะช่วยพี่ว่าพี่อยากชนะไหม
อยากมีแฟนปะ
ทำไม
อยาก
อยากมีแฟนไหม
ไอ้เหี้ย
อยากมีแฟนปะ มึงมึงมึงดูตอนนั้นมึงเห็นปะมึงเห็นปะ
ก็ไม่นี่
เห็นอะไร เห็นอย่างอ่ะ
เห็นปะ
ผมบอกว่าผมมีวิธีทำให้พี่
ไม่มึงยังไม่ตอบเมื่อกี้ที่ผ่านมามึงเห็นปะ
เออ
แล้วอะไรอ่ะอะไรวะ
พูดกัน ว่า
เห็นแต่ตึกอ่ะเห็นแต่ตึกอ่ะ
เรียบร้อยไปเลย
เอาก็เห็นนี่ว่า
เห็นเหรอ
เออก็เห็นนี่ว่าเออ
ก็เห็นนี่หว่า
เอ้า
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
เหมือนเป็นเหมือนเป็นคู่รักพรหมลิขิตโอ้
ใครจะได้กินพริกกันนะ
ยเหมือนเป็นคู่รักแบบพรหมลิขิตที่เราได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยมีไหม
มึงต้องได้กินพริก ไม่ใช่กูตาเนี่ยกูบอกเลย
มึงจะพลิกอีกเหรอบ้าเนี่ยกูเบื่อ
คุณผู้ชม เขาพูดกับดิฉันว่า
ว่า
มึงต้องกินพริก
ว่า
มึงต้องกินพริก
ว่าเอาเรียบร้อย เย้
ก็กินไงคะ
ก็กินไงครับ
ก็กินดิ
เรียบร้อย
สรุปอยากมีแฟนไหม
ไม่อยากใช่ไหม
สรุปอยากมีแฟนไหม
อยากมีแฟนไหม
เกมจบแล้ว
โอ
สรุปอยากมีแฟนไหม
้
กติกาเป็นยังไงวะ
เริ่มสงสัยแล้ว
สรุปผลรอบสุดท้ายรอบที่ สี่ เบสทำคะแนนเพิ่มได้อีก หนึ่ง คะแนนรวมเป็น สอง คะแนน ปานยังคงได้ สอง คะแนนเหมือนเดิม บอลกับจุ๊บก็ยังคงศูนย์คะแนนเหมือนเดิมนะ
และตอนนี้เราก็มาสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าค่ะในรอบสุดท้ายนะคะคนที่ชนะสองคนก็คือสองคนนี้ค่ะรับไปสองคะแนน
มึงจะวู้ทำไม ฮู
โอ้ยไอ้ขี้แพ้
ฮู
ไอ้ขี้แพ้
ฮู
ไอ้ขี้แพ้
ฮู โดน
ส่วนคนที่พ่ายแพ้นะคะก็จะเป็นใครที่ไม่ได้
ใครอ่ะใครเอ่ยนึกไม่ออกอ่ะ
ใครไปเลยไม่ได้พวกกูเนี่ยออกวันเลย
นึกไม่ออกนึกไม่ออกเลยว่าเป็นใคร
และตอน final จะเจอกับอะไรไปดูกันเลย หลังจากที่รู้กติกาการลงโทษกันเสร็จแล
ยังไงค้ะ
ว ขอเบิกอุปกรณ์การลงโทษค่ะ
ยังไงสี
และเราก็มีไข่มาให้ผู้แพ้ได้เลือกกันจะเป็นยังไงเราจะไม่ให้แบบเออเนี่ยเนี่ยอะไรเป็นไข่เสี่ยงดวงไปเลยจ้ะแม่
มันยังไงมันยังไง
โอ้ my god
เสี่ยงมาป่ะ
เริ่ม
เลย
เลือก
เลือกค่ะ
ขอร้ายใจดี
เราขอยกเวทีนี้
อีพีวะ
จะให้กับ
ให้กับผู้แพ้ไปเลยจ้า
เย้
พร้อมกันนะพร้อมกันนะ
ได้ได้
สามสองหนึ่งเอ้ยยังยังยัง
เอ้มึงมึงขี้โกงมึงขี้โกงหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เฮ้ยไม่แตะโอ้ย โอ้ยอืมของผมเอง อืม
และ อี พี นี้ฉันก็ไม่แพ้จ้า คนอะไรมันจะแบบแพ้ซ้ำแพ้ซ้อนบ้าบอ
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ป่ะคนที่แพ้ก็คือคุณบอลค่ะ
นะ
บอล
ฉันไม่แพ้โว้ยมามามาเรามาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
มา
ทุกคน
ฮะ
และใน อี พี หน้าเราจะไปท้าทายเรื่องอะไร มันจะต้องสนุกมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอะไรคะ
แน่นอน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเธอกลับออฟฟิศกัน
ไป
ไปเร็วใครอยู่เรา
ดูดิ
ตะกล้องมาดิ
มาดิ
และใน อี พี ต่อไปเตรียมตั้งหน้าตั้งตารอความสนุกที่จะเข้ามามอบให้คุณผู้ชมนะคะ บ๊ายบาย